ผู้ใดกินเหล้าขอเสียง ผู้ใดมักร้อยสี่เมียเขาขอเสียงเนี่ย โอ้ย แต่ผัดเมายามใด ใจเฮาแห่งคิดฮอดผู้เมาเก่า เหตุจังใดก็บ่ลืมเขา เลยกินเหล้าเที่ยวเมาเก็บไป ก็หวังว่ามือหนึ่งมือที่เฮา นั้นลืมเฮาได้ สิพาออกเหล่าดอกสหาย ว้ายตัวเพลงนี้แม่ อันนี้เพลงซานะมันเพลงเร็ว <laughs> มือนี่เมาน้ำเฮาก่อนเดี๋ยวมาซีหน้ามาเรานะมาเราซีคืนนะ <laughs> อ่าเอาเพลงซาก่อนแม่อันนี้เพลงซาที่เดี๋ยวมันเพลงเร็วดิเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจัดให้ต่อเพลงนี้นะคะใจเย็นค่ะคุณแม่โอ้ยอากาศร้อนคนจะใจร้อนไปแล้วเนาะ ยกแก้วขึ้นบัดใด น้ำตากันไหลพาเหล่าคู่เชื่อ ซึ่งแม่นเป็นไห้เอาเรือนี่บ่คนโอกหัก ผู้อยู่ว่าเขาก็บ่เคยเงยจักสิไปคืดอย่างน้ำเขา คักสิเปบักใจ จนห่างจนหายังบ่ซื้อบ่จาง ตาม หมู่ตามเทมานำน้ำดี กินเป็นหมู่เฮาแน่มือนี้กว่าสิลืมเขา ได้แต่ผัดเมายามใด ใจเฮาแห่งคิดฮอดผู้เบาเก่า เหตุจังใดก็บ่ลืมเขา เลยกินเหล้าเที่ยวเมาเก็บไว้ ก็หวังว่ามือหนึ่งมือที่เฮา นั้นลืมเขาได้ สิพาออกเหล่าดอกสหายโอ้ มือนี่เมาน้ำเฮาก่อนเด้อเสียว โอ้นี่ใครที่มังบ่เคย จากสิไปคิดอย่างนำเขา คักจึงเตปักใจ จนห่างจนหา ยังว่าจือว่าเจ้า ตาม หมูตาม เทมานำนำดีกี่บ่มีไผลูกเอาเป็นหมูเฮาแน่มือนี้ก็อาจสิลืมเขา ได้แต่ผัดเมายามใด ใจเฮาแห่งคิดฮอดผู้เมาเก่า เหตุจังใดก็บ่ลืมเขา เลยใส่เหล้าเที่ยวมา เก็บไว้ ก็หวังว่ามือหนึ่ง เมื่อที่เฮา นั้นลืมเขาได้ สิพาออกเราดอกสหายโอ้ มือนี่เมาน้ำเฮาก่อนเด้อเสียว วันนี้ใครที่มากับเพื่อน ถ้าเพื่อนเมาก็อย่าลืมเอาเพื่อนกลับด้วยนะ ไม่ใช่จะไปจูงเอาแต่ผัวเพื่อนไม่ไหวนะ เรามีหน้าเวทีชูมือสูงสูง แต่ผัดเมายามได้ ใจเฮาแห่งที่ทอดผู้เบาเก่า เหตุซึ่งใดก็บ่เริ่มเขา เลยสิเหล่าเที่ยวเมาเก็บไว้ ก็หวังว่ามือหนึ่งมือที่เขา นั้นเลืมเขาได้ สิพาออกเราดอกสายโอ้ มือนี่เมาน้ำเฮาก่อนเด้อเสีย นี่มาเพราะว่าให้โลกเสียวคนแทงตาม กะซ้ำเบยจำได้ป่ะเนาะบัดนี้เนาะ ผู้ว่าเฮาหักเขาคนเดียวเมายามใด ใจก็เลยเที่ยว คิดฮอด อากาศร้อนคนอย่าใจร้อนนะ เต็กลงไปค่ะเรื่องเราเรื่องเบียร์ เออสิได้ใจเย็นๆเนาะกันเนาะนะเดี๋ยวเรามีก็สลับสับเปลี่ยนนะคะเดี๋ยวผลงานเพลง ผัวเพื่อเราเจอกันเดี๋ยวเราต่อไปเดี๋ยวน้องคนขึ้นมาสดิเซสินไทยน้องแม่เนาะเปลี่ยนกันจักหน่อยกันแล้วกันค่ะเออเพราะว่าผลงานเพลงผู้ใส่ขอมาหลายเสียเหลือเกินค่ะติดหนี้ติดสินพี่น้องบ้านเฮาเนาะ
เปลี่ยนส่งละทั้งหุ่น ขอเสียงคนประทันในเมาจังหวัดนะครับ ขอบคุณสำหรับทุกท่านกันแล้วกันนะครับขอบคุณสำหรับพี่น้องบ้านเฮาทุกๆท่านเนาะฮะเพลงนี้สนุกกันต่อกันแล้วกันครับผมมอบความสุขให้กับแฟนๆนะครับได้สนุกสนานกันในรอบนี้นะครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาทุกๆท่านกันแล้วกันนะ มือกีตาร์ พอแล้วละมั้ง เอาละเอาละครับเดี๋ยวเมียก็ด่าอีก
มันด่าโลดไม่กล้าปลาดอก
ทักละ มันป่ามากจะโอ้เอาดิ
เห็นปลาซะก่อน
ไปกินมาก่อนกัน อ่ะสร้างหนึ่งเสียงมาเพลงในชิ้นนี้ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอ จ๋า โยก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 ไป บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยทอดทิ้ง ให้ใครเสียของไอ้บุ๊ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง โอ้ จริงจังแค่ไหน แค่ไหนที่เรียกจริงจัง ผิดเพียงแปดครั้งจึงก้าวสักที่ไหน ร้องเพลงเพลงนี้ มากสลาย ให้แทนหัวใจ โอ้ คอยจะคอยจะรอจะคอยโอกาสที่เธอตกหลุมมา คอยจะคอยจะรอเวลาที่เธอจะเห็นใจ พิเศษพิเศษสำหรับคุณมีความรักสุขคนในเวทีในช่วงนี้ อยู่กันต่อของเราเข้าสู่ยุทธธุรกิจบันเทิง พร้อมเดินทางกับความสนุกกับสอนเจริญการเกษตร บอกให้รู้ไว้ หัวใจรักจริง ไม่เคยท้อทิ้ง ให้ใครเสียใจ ตัวผู้พันนี้ เขาเรียกหลายใจ จะให้ทำไง ไม่รู้ จริงจังแค่ไหน แค่ในซีเรียสจริงจัง ผิดเพียงแป ดครั้งมันถึงพันสักที่ไหน
ที่ไหน ไม่ถึงนี่นะ
ร้องเพลงเพลงนี้
ไป
มากสละอี
สาระไอ
ให้แทนหัวใจ
หัวจี
เอ๊ะไอไอ คอยที่คอยที่รอที่คอย
โอกาสที่เธอส่งมา
ไม่ดังเลยไม่ดังเลยขอดังๆหน่อยแล้ว คอยที่คอยที่รอเวลา
ที่เธอจะเห็นใจ
เสีย โนดังสายนะ เบสย้ำความรู้สึก แซกโซโฟนบาดลึก อองนูงดังเหมือนกระดำใจ ชีต้าหอยดังร้องไห้ โอ้ยรักเหลือเพียงบทเพลง เพียงกระซิบเบาๆกล่าวคำรัก ก็หนักแน่นกว่าภูผามหาศาล หวานน้ำพึ่งหอมดุจผงาดาตา ไม่เปรียบปานคำรักสักเสี้ยวเดียว รักเดียวใจเดียวจริงใจซื่อสัตย์สารพัดซื่อตรง สวยหน้าตาดีแฟนไม่มีส่งเสียงได้แล้ว บอกให้รู้ไว้ นมต้องใหญ่จริง ไม่งั้นโดนทิ้ง
โยนทิ้งเลย
เธอรู้บ้างไหม
โอ้ยเพิ่งจะรู้นี่แหละ
ตัวผู้วันนี้
ทำไม
นมเล็กไม่ไหว
ไม่เอา
มันน้อยเกินไป
มันน้อยมันน้อย
ไม่เคยเจอบ้างไหม
ทำไม
ไอ้นมใหญ่เท่าแตงโม
โอ้ย
ไอ้นมเล็กเท่าส้มโอ
โอ้
เคยบีบบ้างไหม
เคยแต่เลีย
คนทำนมมันดีไอ้ผมเห็นก็จัดไป
ทำไม ใครๆเขาก็จัด
ผมชอบคนนมใหญ่
ใครๆเขาก็ชอบ
และชอบไหมล่ะ
ชอบสิชอบสิ
นมยังขนาดนี้
ฮิฮิฮิ
ขนาดไหน
อ้าว ขนาดนี้ครับ
สายเขียวสู้มือได้แล้ว กันชิลองกันชิลีมันไม่พองมันไม่แพง อยากจะมันก็เปิดเพลงเขาสึกกันชิลงกันชิเลี้ยง เม็ดแดงแดง เดิมที่สองที่เราก็พามาชิวันอยากจะมา เขาบอกว่า เอาคนหน้าตาดีปิดไฟยังไงก็ไร้ค่า
ไรค่ะ
แต่ถ้าได้เอาคนดูดกัญชาถึงจะห่มผ้ายังไงก็เล้าใจ
ใจ
ไป รอบนี้ใส่เอวใส่เอวใส่เอวมามามา ก็รู้สึกตาผมเริ่มจะดวงเริ่มจะแดงพอเคยจะเติมกันมันไม่พงมันไม่แพงถึงในของพวกนี้ก็ไม่เคยขึ้นราคาอยู่แต่กันให้เมาต้องไปเติมชิกันนะฉันไม่ไม่ได้หรอกเรื่องว่าฉันโดนจับทุกแต่แอบสามของลับชิกันนาไว้ตั้งวงกันทีแล้วก็สี่ห้าคนแต่ของพวกนี้ก็ดูดกันแห่หมดใครไม่เมาผมไม่ฉีดใครดูดดีผมไม่ตกไอ้ของพวกนี้ใครดูดดีมีสลบต่อคนหัวเรามาจากอาวีมาเติมกันสักทีก็มีสลบ ชิลงชิลีมันไม่พงมันไม่แพงไอ้เพชรแดงแดงอย่าไปลองกันมาเติมที่สองที่เราก็เพิ่มไปสักวันอยากจะมันมาเปิดเพลงเก่าสิชิลงชิลีมันไม่พงมันไม่แพงไอ้เพชรแดงแดงอย่าไปลองกันมาเติมที่สองที่เราก็เพิ่มไปสักวันอยากจะมันมาเปิดเพลงเก่าสิ Yeah. ตอนนี้รู้สึกขาผมเริ่มจะโซเริ่มจะเซเพื่อที่มันที่ด่าผมไม่เคยลงไม่เคยเละสิผมเดินเสมาด่าผมทำไมผมไม่ได้มาขโมยผมมาขอบอกไผ่สิผมเดินเซคุณไม่ต้องตกใจผมไม่ได้เมาเหล้าแต่ผมนั้นเมาสมุนไพร
สมุนไพรอะไร
กันเฉลี่ย ใครไม่เมาผมไม่ชีบใครดูดีผมไม่ตกไอ้ของพวกนี้ใครดูดีมีสลบตายคนหัวเราจากเอาอีมาตั้งแต่สักทีก็มีสลบไอ้ชิลงชิลีมันไม่พงมันไม่แพ้เม็ดแดงแดงอย่าไปลองกันมาเติมที่สองชิโร่ก็เพิ่มไปสักวันอยากสมันมาเปิดเพลงเก่าสักชิลงชิลีมันไม่พงมันไม่แพ้เม็ดแดงแดงอย่าไปลองกันมาเติมที่สองชิโร่ก็เพิ่มไปสักวันอยากสมันมาเปิดเพลงเก่าสักชิลงชิลีมันไม่พงมันไม่แพ้เม็ดแดงแดงอย่าไปลองกันมาเติมที่สองชิโร่ก็เพิ่มไปสักวันอยากจะมันมาเปิดเพลงเก่าชิลงชิลีมันไม่พงมันไม่แพ้เม็ดแดงแดงอย่าไปลองกันมาเติมที่สองที่เราก็เพื่อนไว้ทุกวันอยากจะมันมาเปิดเพลง เก่าเสือ No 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 จับมาที่เจอจับไปเจอจะเอาวันเจอเอาวัน two three let's go โยกไปโยกไปโยกไป ใครจะชิงใครจะชังละมันก็ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขามาอะไรใครจะช้าใครจะแช่งใครจะแกล้งใครจะยัดก็ให้ช่างหัวมันละก็ให้ปล่อยเขาไปใครจะชมใครจะเชิดว่าประเสริฐเลิศรู้ก็เรารู้เราอยู่ปล่อยให้เขาชมไปใครจะรักใครจะเกลียดใครจะเสียดใครจะสีก็เรารู้เราดีปล่อยเขาทำไปเกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายเอาอะไรมากมายในความอนัตตาโลกไปทำไมมันช่วงชิงแข่งขันสุดท้ายเมื่อกันต้องไปป่าช้าจะเอาอะไรให้รักโลภโกรธหลงไม่มีความมั่นคงคนกิเลสตัณหาเกิดแก่เจ็บตายยัยจะไปยึดมั่นสัตว์อาสังขารร้อนอนิจจาปล่อยวางมันเสีย ไอ้ทุ่งโคตินนา เด้อ เด้อ ใครจะมาใครจะมองยายจะต้องไว้วันใครจะใส่ร้ายกันยายจะต้องสนใจใครจะดีใครจะเลวมันก็เรื่องของเขาใครจะนินทาเรายายจะต้องทุกข์ใจใครจะล้อใครจะด่าใครจะต้องว่าตอบใครไม่สนใครไม่ชอบยายจะต้องใส่ใจใครจะคิดใส่ความยายจะต้องวุ่นจิตหากเราไม่ผิดจะไปคิดทำไมเกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายประดุจดังท่อนไม้ลมพัดโลกาหมดโลกเมื่อไรหาประโยชน์ใดเล่าล้วนต้องถูกเผาหาไปป่าช้าชีวิตที่มีสร้างความดีไว้เธอได้ไม่เสียชาติเกิดได้ไม่ต้องอายมาอันว่าความตายมันสัจจะทำให้ขอเพียงสิ้นสัตว์สัตว์เนียงเน่าเหม็นขึ้นมาจะเอาอะไร จะเอาอะไรกันนักหนา อี อีใจ สาวสวยคนโสดขอเสียงหน่อยครับผม พิเศษไม่ได้สำหรับสาวสวยหน้าเวทีทุกท่านโดยเฉพาะคนที่น่ารักน่ารักไหนใครรู้ตัวว่าตัวเองน่ารักขอเสียงดังๆหน่อยครับ พร้อมกัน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 เอา one two เอา one two three four ลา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 เลยเลยครับลา ลา ลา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 
ลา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 
เลเลน้องลา อยู่อยู่เมืองใดน้องเป็นคนใสเจ้าเป็นคนใครสิไม่ใจแน่บอกคนหน้าตาบ่ลอคืออาย มักกะมักเด้น้องเป็นคนเซใช่มันเสอยากสิขอเป็นแฟนน้องลาน้องควงแขนน้ำอาย มักแล้วก็มักหักน้องเบิดใจสาบานคืออายหายมักแล้วก็มักบ่ได้มักแต่ใจเบิดถึงใส่ถึงตาสิบ่ได้แม่ไปขอ สิอ้อที่พอไปแต่ สอดยาดอกน้องสิแพ้ในหอมแก้มได้อายสิมือสู่ตายมันก็ว่าต้องถือ
บ่ต้องถู
มันก็บ่ต้องสัก เขาก็บ่ต้องหุงบ่ต้องหุงบ่ต้องหุงมือได้มียสกางมุงให้นอนนอนสกอดอุ่นละอุ่นละอุ่นเอาพลมาหมุนกันที่คอยพัดปีกินแนวได้เสีย คนในสิต้มผักบอกจี แต่สิได้ลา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 เลเลคำลา แต่สิลื่นลื่นแล้วก็ใส่ใส่สอบบ่ได้มาเลือใจสิเนาะให้ยามยิ้มลื่นเนาะมักหลาย ที่สิเป็นแฟนมาสิว่าได้ที่บ่มีภัยในใจอยู่บ่เห็นเสีย มักเลยก็มักหักน้องว่าใจ
สาวบ่ได้เก็บไอ้หาย
มักแล้วก็มักว่าได้มักแต่ใจ
บักทั้งใส่ทั้งตา
สิบ่ได้แม่ไปขอ สิว่าได้พอไปแต่ สอนข้าดอก ซัก ว่าตัวหุงว่าตัวหุงว่าตัวหุงมือนี้มีสกางมือให้นอนสกอนอุ่น
ไหลไหล
เอาไปลงมาหมุนกัน
ที่คอยพัดปี
แนวได้ใช้
ไอ้คนที่สิต้มผัก
บอกจี ลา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 เลยเลยคำลา ลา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 เลยเลยน้องลา ชาดาดาดาชาชาชาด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 าชาดาดาดาชาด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 า มักเลยก็มักหักน้องเบิดใจสาวมันคือไอ้ให้ มักเลยก็มักบ่ได้มักแต่ใจเบิดถึงใส่ถึงตาสิบ่ได้แม่ไปขอ สิเอาได้พอไปแปะ สอนข้าดอกของน้องสิแพ้ได้หอมแก้มได้อายสิเพื่อนสู่ตายมันก็บ่ต้องถู
บ่ต้องถือ
มันก็บ่ต้องซัก
บ่ต้องสัก
เขาก็บ่ต้องหุงบ่ต้องหุงบ่ต้องหุงมือได้มีอยู่สกลางมุงให้นอนถ้าสกาได้อุ่นละอุ่นละอุ่นถ้าพลมาหมุนก็ที่คอยมันดีที่คุณแนวได้ใช้คนที่สิต้มผักบอกจี เขาก็บ่ต้องถูบ่ต้องถูบ่ต้องถูเขาก็บ่ต้องซักบ่ต้องซักบ่ต้องซักเขาก็บ่ต้องหุง
บ่ต้องหุงบ่ต้องหุง นุ่งกลางมุงให้นอน
ถ้าสกาได้อุ่นละอุ่นละ
อุ่น
ถ้าพลมาหมุนก็ที่คอยพัดปี
ที่คอยพัดปี
กินแนวได้ใช้คนที่สิต้มผักบอกจี แต่เสียล ลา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 เลยเลยคำลา ลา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 เลยเลยน้องน้องลา ดึงชื่อผลงานเพลงนี้ เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ พลาดพลั้งในชีวิตมาเยอะแยะ ขอเสียงหน่อย ไม่ต้องบอกฉันเองก็พอจะรู้ว่าเธอเสียใจ คือเขาทิ้งเธอไปเจ็บจนจะเป็นจะตายฉันเองก็เคยผ่าน ยอมสักหน่อยเขาเองก็อยากจะเจ็บเธอไม่ได้หรอก ความรักที่ซื่อตรงฉันเองก็ยังงงว่ารักคืออะไร ทุกทุกสิ่งหัวภัยที่เคยผ่านมาเสียน้ำตาคำมาหา ตอนนี้เริ่มอ่อนแอ คือจังหาบ่มีความหมายก็แค่ทิ้งวันวันที่แสนทุกแห่งชีวิตที่เคยคิดถึงมันให้มันเลยไปก็แค่คนที่มันหมดใจตามกันแล้วยังสร้างก็ไปโว้โห โว้โห วันนี้มีคนตายอีกมากมายคนสอนมันยังรู้แค่คนที่มันใจร้าย ชีวิตมันบ่สิตายแม่ใส่มันสิเจ็บละสร้างแม่ มา ที่ชีวิตนี้คำคิดเพียงอีกชีวิต อาผมแป๊บหนึ่งครับ ทุกทุกสิ่งมูให้ที่เคยผ่านมาเสียน้ำตาครับว่าแค่ตอนนี้มันที่แสนทุกเรื่องชีวิตที่เคยคิดถึงมันให้มันเลยไปก็แค่คนที่มันหมดใจตามกันแล้วยังสร้างก็ไปโว้โห โว้โห โลกนี้มีคนตายอีกมากมายคนสอนมันยังรู้แค่คนที่มันใส่ร้าย ชีวิตมันบ่สิตายแม่ใส่มันสิเจ็บหลายสร้างแม่ มา